สวัสดีค่ะ บ้านกิ๊ฟซ่าชิสุนะคะ วันนี้เราเอาน้องชิสุแท้มาให้ชมนะคะ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลยนะ น่ารักทุกคนเลย อันนี้นะคะเป็นน้องตัวเมียนะ แล้วก็อันนี้ เป็นเพศผู้นะคะ ราคานะ วันนี้วันที่หนึ่งธันวาเนาะจะเปิดโปรโมชั่นให้นะคะ สตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่ตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย บาทขึ้นไป ซึ่งราคานี้มีไม่บ่อยนะ แล้วก็โดนจองกันแบบไวมาก อยากได้ rate ราคานี้นะคะ รีบทักเข้ามาเลย เพราะว่าปกติชิสุแท้เราราคาตั้งแต่ เจ็ดพัน ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ท่านใดเข้ามาเลือกชมเสาร์อาทิตย์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ อยากได้ส่วนลดหรือว่าของแถมก็ทักข้อความกันเข้ามาได้เลยน้องหมานะคะ อยู่จตุโชติซอยหกค่ะ กรุงเทพมหานคร สะพานใหม่นะคะ ของเราไม่มีสาขานะ มีอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะ อยู่ไม่ไกลก็ลองเข้ามาเลือกชมกันดู ตอนนี้เด็กๆในบ้านนะคะ มีประมาณเกือบ ยี่สิบ คนเลย แล้วก็มีทั้งชิสุแท้ แล้วก็ชิสุผสมปอมให้เลือกนะคะ ว้ายลิ้นห้อยแล้ว ร้อนใช่ไหมคะ นี่เลยน้องหมานะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีบริการหลังการขายให้ทุกตัวมีประกันสุขภาพ แล้วก็ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะคะ บ๊ายบาย